รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่กระบี่นะครับพบปะผู้นำศาสนาเกษตรกร ติดตามงานตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมมอบปัจจัยการผลิตยกระดับฟาร์มมาตรฐานฮาลาลครับ เมื่อวานนี้นะครับนายอามินมะยูโซะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดกระบี่เพื่อพบปะผู้นำศาสนาอิสลาม ผู้นำชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่ ติดตามผลการดำเนินงานด้านเกษตรและการยกระดับมาตรฐานฮาลาลในชุมชนมุสลิมจังหวัดกระบี่ โดยได้เดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ มีนายนิรันดร์ปราบอักษรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ นายอัศนาวีมุคุระ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ นายอามีน มะยูโซรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงภารกิจของพรรคกล้าธรรมและงานในความรับผิดชอบของกระทรวงต่างๆ ที่มุ่งดำเนินงานเพื่อประโยชน์ของประชาชน ทางด้านการเกษตร การศึกษา พัฒนาสังคมและการท่องเที่ยว พร้อมหารือกับผู้นำศาสนาเกี่ยวกับการส่งเสริมผลิตภัณฑ์เกษตรฮาลาลเพื่อรองรับพี่น้องมุสลิมในจังหวัดกระบี่และนักท่องเที่ยวมุสลิมที่เป็นกลุ่มสำคัญของจังหวัดครับ
ค่ะต่อมาได้ลงพื้นที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงแพะบ้านไร่ใหญ่หมู่ที่ 1 ตำบลเหนือคลอง อำเภอเหนือคลอง โดยมีนายสอนรักรงนายอำเภอเหนือคลอง ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตร ผู้อำนวยการสำนักงานปศุสัตว์เขต 8 หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่และประชาชนร่วมให้การต้อนรับค่ะ โอกาสนี้นายอามิน มายูโซรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบปัจจัยการผลิตและการสนับสนุนหลายรายการ อาทิเวชภัณฑ์ดูแลสุขภาพสัตว์ แร่ธาตุสัตว์ ป้ายรับรองมาตรฐานฟาร์ม ป้ายโรงฆ่าสัตว์ฮาลาล ป้ายเครือข่ายสัตว์พันธุ์ดี พันธุ์กุ้ง อาหารสัตว์ต้นทุนต่ำ TMR รวมถึงเงินอุดหนุนและเงินกู้จากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาการเกษตรกร เพื่อเสริมความมั่นคงของเกษตรกรในพื้นที่ นายอามิน มะยุโซ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่ามีความยินดีที่ได้ลงพื้นที่ติดตามงานตามนโยบายกระทรวง พร้อมแสดงความชื่นชมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะจังหวัดกระบี่ที่ได้รับรองมาตรฐานรับรองฟาร์มตามมาตรฐานการป้องกันโรคและการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสม พร้อมย้ำว่ากระบี่มีโรงฆ่าแพะฮาลาลที่ได้มาตรฐาน ช่วยรองรับการผลิตเนื้อแพะฮาลาลเข้าสู่ตลาด และยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ รองรับทั้งผู้บริโภคในพื้นที่และภาคท่องเที่ยว
ทั้งนี้ผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ด้านปศุสัตว์ แปลงใหญ่แพะบ้านไร่ใหญ่ มีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม สามารถรวมกลุ่มและสร้างเครือข่ายพันธุ์ดีได้เข้มแข็ง หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการเกษตรยังได้ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับมาตรฐานฟาร์มในจังหวัดกระบี่อย่างยั่งยืน นายอามีน มะยูโซ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าจะสนับสนุนการจัดหาตู้แช่เนื้อแพะแบบมาตรฐานให้กับกลุ่มเลี้ยงแพะบ้านไร่ใหญ่ ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิก 85 ราย เลี้ยงแพะรวมกว่า 1,000 ตัว และมีการฆ่าแพะวันละ 50-60 ตัว ทำให้มีความต้องการตู้แช่เนื้อเพื่อรองรับการกระจายสินค้า และเพิ่มมูลค่าผลผลิตในอนาคตครับ
อืมค่ะ